بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى ورسولنا المجتبى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่ 37 โดยการนำหนังสือที่มีชื่อว่าอิทฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิอฟินอัคลากวัลอาดาบมินบุลูกินมารอมหนังสือตำราเล่มนี้เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมหะดีษของท่านนบีที่เกี่ยวข้องกับจรรยามารยาทวันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องการละทิ้งสิ่งที่ไร้สาระ โดยมีหนังสือที่ท่านเชค ซอเลห์บินฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์เป็นผู้ที่อธิบายตำราเล่มนี้ลองมาดูในลำดับที่8หะดีษรายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามินฮุสนีอิสลามินมัรอีตัรกุฮูมาลายะนี ท่านรอซูลได้กล่าวว่าส่วนหนึ่ง จากบุคคลที่จะทำให้อิสลามของเขานั้นสมบูรณ์ คือการที่เขาทิ้งในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์แก่ตัวเขา บันทึกโดยอิหม่ามอัตติรมิซี และท่านได้กล่าวว่าเป็นสายรายงานอยู่ในลำดับฮัสซันนั่นเอง บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีรหัสหะดีษ2317และในหนังสืออิบนุมาญะห์รหัสหะดีษ3976ลองมาดูความหมายโดยสรุป หะดีษบทนี้ที่รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์ในหัวข้อการละทิ้งสิ่งที่ไร้สาระ ท่านเชคซอและท่านได้กล่าวว่าหนึ่งในหะดีษที่มีความสำคัญที่เรานั้นได้พูดถึง ในตอนครั้งก่อนนั่นก็คือสี่หะดีษที่หมุนเวียนเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ในศาสนาอิสลาม ถือเป็นหนึ่งในสี่หะดีษ ที่เกี่ยวข้องกับ กฎเกณฑ์ในอิสลาม นั่นก็คือหะดีษบทนี้มินฮุสนีอิสลามินมัรอีตัรกุฮูมาลายะนีฮิ ส่วนหนึ่ง จะ ทำให้อิสลามของบุคคลหนึ่งนั้นมีความสมบูรณ์ คือการที่เขาจะต้องทิ้งในสิ่งที่ไร้สาระ คำว่าอันอินะมินันอินายะวะฮียะอันอิห์ติมาม หะดีษบทนี้ได้ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการรักษา อิสลาม การรักษาอิสลาม หมายถึงไออันนันอินซานะยัตรุกูมาลายะฮุมมุฮูฟีดีนิฮิวะอาคิเราะติฮิ ให้ความสำคัญยังไง คือเมื่อมนุษย์เนี่ย รู้ว่า สิ่งใดก็ตามที่มันไม่เกิดประโยชน์ ที่มันไม่เกิดประโยชน์และมันไม่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวเขา ในเรื่องศาสนาของเขา หรือ ในสิ่งที่จะนำพาตัวเขาไปยังโลกหน้า อะไรก็ตามที่ไม่มีความสำคัญที่ไม่ให้ความสำคัญอะไรที่ไม่เกิดประโยชน์แก่เขาอะไรที่ไร้สาระ ไม่เกิดประโยชน์ทั้งตัวของเขาและศาสนาของเขา หรือเสบียงของเขาที่จะนำไปสู่โลกหน้า สิ่งเหล่านี้จะต้องอะไรจะต้องทิ้งวะอินนามายะห์ตัมมุบิอุมูริดีนิฮิวะอุมูริอาคิเราะติฮิ สิ่งที่มีความสำคัญสำหรับมนุษย์หรือผู้ศรัทธา สิ่งที่เขาจะต้องให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆนั่นก็คือในเรื่องศาสนาของเขา และในเรื่องที่เป็น เสบียงโลกหน้า อะไรก็ตามที่เป็นเสบียงโลกหน้าเขาจะต้องให้ความสำคัญ ดังที่ท่านอุมัรบินอับดุลอาซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าว ว่า คำพูดนี้ถือเป็นคำพูดที่ใครก็ตามที่กระทำ ใครก็ตามที่กระทำ ใครก็ตามที่กระทำแบบอย่าง คำชี้แนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถึงแม้ว่าเขาจะพูดน้อยแต่ให้เขากระทำให้เยอะๆให้เขากระทำให้เยอะๆดังนั้น คำพูดเนี่ย ไม่ต้องมาก แต่ ให้เน้นในเรื่องของการกระทำการกระทำใดก็แล้วแต่ หรือคำพูดใดก็แล้วแต่ที่ไร้สาระ พยายามทิ้ง อยู่ในหนังสือญามิอุลอุลูมวัลฮิกัมรหัสหะดีษที่12ดังนั้น บรรดานักวิชาการในอดีตเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับหะดีษบทนี้เพราะเนื่องจากว่าหะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่ เป็นเหมือนกับ การจัดระบบ หลักเกณฑ์ในอิสลาม เป็นการเปลี่ยนวิสัยทัศน์ เป็นการเปลี่ยน mindset ของคนที่เป็นผู้ศรัทธา เป็นการฉายภาพให้เห็นว่าการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานั้นจะต้องแยกแยะว่าสิ่งใด มันเป็นประโยชน์ ในศาสนาของเขาหรือโลกหน้าของเขา หรือสิ่งใดที่มันเป็นสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์หรือเป็นสิ่งที่ไร้สาระ ให้เขาละทิ้ง เพราะมันไม่เกิดประโยชน์ทั้งตัวของเขาและศาสนาของเขาและเสบียงที่จะนำไปสู่โลกหน้าดังนั้นถือเป็นหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำลงมาดู อีกคำหนึ่งที่อยู่ในหะดีษนั่นก็คือมินฮุสนีอิสลามคำว่าอันอิสลาม อะไรคืออิสลาม เราได้ยิน เยอะมากคำว่าอันอิสลามศาสนาอิสลามอะไรคืออิสลาม ในความหมายลึกซึ้งในความหมายที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงบอกได้ทรง พอใจกับหลักการและศาสนาอิสลามคำว่าอันอิสลามหมายถึงฮุวันอิสติสลามลิลลาห์ คือการยอมจำนนเพื่ออัลลอฮ์ บิตเตาฮีดด้วยกับการให้เอกภาพต่อพระองค์ทั้งสาม เตาฮีดทั้งสามการให้เอกภาพเนี่ยทั้งรูบูบียะห์อันอูลูฮียะห์วันอัสมาวัสซิฟาต วันอิงกิยาดุละฮูบิตออะห์ และการเชื่อฟังต่อพระองค์ด้วยกับการปฏิบัติตาม วะฮุวะยัชมุนคิซอลันกะบีเราะตัน ท่านเชคได้กล่าวว่า คำว่าอิสลามนั้นถือเป็นคำที่กว้าง มีคุณลักษณะมากมายที่แฝงไปด้วยความดีงามสิ่งที่อยู่ในอิสลาม กล่าวได้ว่าคำว่าอิสลามหรือการยอมจำนนเพื่ออัลลอฮ์ด้วยกับการให้เอกภาพและปฏิบัติตาม คำสั่งใช้ ต่อพระองค์คำสั่งใช้ที่มาจากอัลลอฮ์หรือคำสั่งห้ามที่มาจากพระองค์ คำเหล่านี้เป็นคำที่กว้าง คำว่าอิสลามนั้น มีสารบบมากมายมีการจัดระเบียบในบทบัญญัติ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของมันในช่วงเวลาของมัน ในแต่ละบริบท ในแต่ละ แขนงในเรื่องของกฎหมายแขนงในเรื่องของการแบ่งมรดกแขนงในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์แขนงในเรื่องของการทำธุรกรรมการเงินต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ดังนั้นคำว่าอิสลามถือเป็นคำที่มันกว้าง มันมีหลายบทบัญญัติที่อยู่ในนั้น บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่ากุลลุมาชะรอะฮุลลอฮ์วะฮุวะมินัลอิสลามทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงวางบทบัญญัติ ถือว่าสิ่งนั้นคืออิสลามนั่นเอง วะมานะฮาอันฮุ ฟัจตินาบุฮูมินันอิสลาม และสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามถือเป็นสิ่งที่มาจากอิสลาม จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องออกห่าง สิ่งที่พระองค์ทรงห้ามถือเป็นอิสลาม ถือเป็นการยอมจำนนถือเป็นการปฏิบัติเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและออกห่างจากสิ่งที่พระองค์นั้นทรงห้าม ฟันอิสลาม ดังนั้นความหมายที่แท้จริงของอิสลามนั่นก็คือการจำนน การซิโรราบต่อพระองค์นั่นเอง วะฮุวะฟิอลุตตออาต คือการปฏิบัติ คุณงามความดีต่างๆการเชื่อฟังต่างๆเหล่านี้เป็นต้น วัชตินาบุน มาอาซีและการออกห่าง สิ่งใดก็ตามที่จะเป็นการฝ่าฝืนต่อพระองค์วันมันฮิยาตและสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม วะฟินหะดีษและมีหะดีษอีกมากมายที่บ่งบอกถึงความหมายคำว่าอันมุสลิม เมื่อสักครู่ความหมายของคำว่าอันอิสลามแสดงว่าอันอิสลามกับมุสลิมนั้นต่างกัน เรามาดูว่าคุณลักษณะของคนที่นับถือศาสนาอิสลาม มีความต่างกันกับความหมายของคำว่าอิสลาม ดังที่มีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรีอยู่ในหนังสือกิตาบุลอีมาน รหัสหะดีษที่10และในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมรหัสหะดีษ40ลองมาดูคำว่าอันมุสลิมผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม ท่านนบีให้คุณลักษณะอย่างไรนั่นก็คืออันมุสลิมมันซะลิมัลมุสลิมูนะมินลิซานิฮิวะยะดิฮิวันมุฮาจิรมันฮะจรมานะฮะ อัลลอฮุอันฮุ คำว่ามุสลิม ความหมายของคนที่นับถือศาสนาอิสลามคือบุคคลที่ทำให้บรรดามุสลิมูน คือบุคคลที่ทำให้บรรดาผู้ที่อยู่รอบข้างเขาปลอดภัย ทั้งคำพูดของเขา และน้ำมือของเขา ใครที่เป็นมุสลิม แต่กลับสร้างความเดือดร้อนกับ คนรอบข้างแสดงว่าการนับถือศาสนาอิสลามของเขานั้นบกพร่อง บ่งบอกถึงว่าการนับถือศาสนาของเขานั้นบกพร่อง ส่วนในอิสลามนั้นไม่บกพร่องเพราะคำว่าอิสลามกับมุสลิมนั้นต่างกัน และท่านนบีได้กล่าวว่าวันมุฮาจิรส่วนคนที่อพยพหรือคนที่ตีตัวออกห่างมันฮะจรมานะฮัลลอฮุอันฮุ คือคนที่ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามนั่นเอง การอพยพ การตีตัวออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามถือเป็นการอพยพเช่นเดียวกัน ถือเป็นความหมายของคำว่าอันมุฮาจิรมุฮาจิรีนคนที่อพยพจากเมืองมักกะฮ์สู่เมืองมะดีนะห์ บุคคลเหล่านี้บรรดาซอฮาบะห์ก็ถูกเรียกว่ามุฮาจิร ส่วนคนที่ออกห่างจากคำสั่งห้าม หรือสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามถือเป็นมุฮาจิรเช่นเดียวกันคนที่อพยพ นั่นคือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษที่มีความสำคัญมาก เพราะ เป็นหะดีษที่บรรดานักวิชาการได้บอกว่าเป็นหนึ่งในสี่หะดีษ ที่สร้างรากฐานของอิสลามในหลายๆเรื่อง และบรรดานักวิชาการในอดีตบรรดานักปราชญ์ได้นำหะดีษเหล่านี้บรรจุอยู่ในตำราของพวกเขา อันเนื่องมาจากพวกเขาเล็งเห็นถึงความสำคัญของหะดีษบทนี้ก็เป็นหะดีษที่มีความสำคัญ หวังว่าผู้ปกครองและเด็กกำพร้าได้รับฟังหรือ คนที่อยู่ทางบ้านได้รับฟังหะดีษบทนี้ก็พยายามนำหะดีษบทนี้มาขบคิดในการใช้ชีวิตในแต่ละวี่ในแต่ละวันของเรา เพื่อที่จะแยกแยะอะไรคือสิ่งที่ไร้สาระอะไรคือสิ่งที่เกิดประโยชน์ทั้งโลกนี้และโลกหน้าก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์